พวกเราพร้อมไหมที่จะเล่นเป็นคุณหมอ เย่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 
ขอเล่นด้วยหน่อย
ฉันขอเป็นพยาบาลนะ
Yeah.
ได้เวลาเจอหมอแล้วสิถึงเวลาตรวจสักที คุณหมอเพื่อนฉันดูแลดีให้ฉันแข็งแรงอย่างดี
Yeah.
ต่อไปเชิญ
โอเค ตาฉัน
เชิญเลยค่ะ
หมอส่องจมูกฉันข้างในหมอฟังเสียงปอดของฉัน
เย่
หมอบอก
อ้าปากกว้างๆ
และฉันแลบลิ้นออกมา
กว้างขึ้นอีก
ฉันเล่นเป็นหมอ
เธอพยาบาล โอเค
รักษาฉันท
เดี๋ยวตีรวจฉันก่อนนะ
ฉันก่อน
ช่วยฟังเสียงหัวใจที่ฟังแล้วก็ยังดี
เยี่ยมไปเลยที่มีหมอ อยู่ข้างๆบ้านเรา
อ้าวกระเถิบขึ้นชั่งน้ำหนักให้หน่อยค่ะฉันชอบเป็นพยาบาล
พยาบาลคนเก่ง
เรียบร้อยแล้ว
หมอวัดฉันและชั่งน้ำหนักและบอกฉันเติบและโต
เธอโต
มั่นใจว่าสุขภาพดี
ด้วยยาวิเศษสุดโปร อ้าวทีนี้ก็จัดไปหนึ่งช้อน
หมอตรวจเข้าไปในหูฉันพร้อมวัดไข้เพื่อเช็คดู
เยี่ยมเลย
และเมื่อฉันขอลูกอมจากหมอก็ไม่เคยขาด
จัดให้
ขอบคุณครับ
นี่เลยจ้ะสีม่วงไปเลย เด็กๆบางคนกลัวเมื่อเวลาต้องเจอกับหมอแต่ไม่มีอะไรต้องกลัวหรอกเพราะหมอคนนี้สุดเจ๋งและฉันก็เจ๋งจริงๆนั่นแหละ
ฉันเล่นเป็นหมอ
เธอเป็นพยาบาลค่ะแน่นอน
รักษาฉันท
เดี๋ยวตีรวจฉันก่อนนะ ช่วยฟังเสียงหัวใจที่ฟังแล้วก็ยังดี
เยี่ยมไปเลยที่มีหมอ อยู่ข้างๆบ้านเรา
ไหนดูหน่อยซิพร้อมฉีดยาเพิ่มหรือยัง เอาแขนเสื้อขึ้นหน่อยจ้า
ครับผม คุณหมอถาม
เจ็บไหมคะ
ตอนหมอให้ผมฉีดยา ไม่ทันรู้ตัวว่าฉีด ผมเลยบอกว่าไม่เจ็บครับ
เห็นไหมหมาเก่งว้าว
ไม่เจ็บเลยสักนิด
ใช่นะสิ
ฉันเล่นเป็นหมอ
เธอเป็นพยาบาลโอเค
รักษาฉันท
เดี๋ยวีตรวจฉันก่อนนะช่วยฟังเสียงหัวใจที่ฟังแล้วก็ยังดี
เยี่ยมไปเลยที่มีหมอ อยู่ข้างๆบ้านเรา สุดยอดเยี่ยมไปเลยที่เรา
มีหมออยู่ข้างข้าง ขอลูกอมอันดิ ห้าเด็กน้อย ตัวจิ๋วห้าเด็กน้อยตัวจิ๋วห้าเด็กน้อยตัวจิ๋วห้าเด็กน้อยตัวจิ๋ว ห้าเด็กน้อยตัวจิ๋วกระโดดอยู่บนเตียง คนหนึ่งหัวกระแทกตกเตียง คุณแม่โทรเรียกคุณหมอแล้วคุณหมอพูดเพียง พอแล้วเด็กๆอย่ากระโดดบนเตียง สี่เด็กน้อยตัวจิ๋ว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  สี่เด็กน้อยตัวจิ๋วกระโดดอยู่บนเตียง คนหนึ่งหัวกระแทกตกเตียง คุณแม่โทรเรียกคุณหมอแล้วคุณหมอพูดเพียง พอแล้วเด็กๆอย่ากระโดดบนเตียงสามเด็กน้อยตัวจิ๋ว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  สามเด็กน้อยตัวจิ๋วกระโดดอยู่บนเตียง คนหนึ่งหัวกระแทกตกเตียง คุณแม่โทรเรียกคุณหมอแล้วคุณหมอพูดเพียง พอแล้วเด็กๆอย่ากระโดดบนเตียงสองเด็กน้อยตัวจิ๋ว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  สองเด็กน้อยตัวจิ๋วกระโดดอยู่บนเตียง คนหนึ่งหัวกระแทกตกเตียง คุณแม่โทรเรียกคุณหมอแล้วคุณหมอพูดเพียง พอแล้วเด็กๆอย่ากระโดดบนเตียงหนึ่งเด็กน้อยตัวจิ๋ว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 
เหลือผมคนเดียวแล้ว
หนึ่งเด็กน้อยตัวจิ๋วกระโดดอยู่บนเตียง เขาพาดหัวกระแทกตกเตียง คุณแม่โทรเรียกคุณหมอและคุณหมอพูดเพียง พอแล้วเด็กๆอย่ากระโดดบนเตียง
ห้าเด็กน้อยตัวจิ๋ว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 
อุ้ย เอ้าใครทำเสียงอะไร
ไม่ใช่ฉันนะ
ฉันเปล่านะ เราทุกคนตกเตียง
ฉันทำตัวเองเจ็บ
อร่อย
ทุกๆคนพร้อมปิกนิกหรือยังจ๊ะ
เย้
โอ้ว้าวไปปิกนิก
เย้ ผลไม้มีเพียบเลย ดูสิ ฉันขอลูกพีชองุ่นด้วย พวกเธอดูที่กล้วยพวกนั้นสิ น่ากิน ฉันรักผลไม้ แอปเปิลกับแพร เธอจะชอบอันไหน
แอปเปิล
ฉันชอบเบอร์รี่ได้กัดคำ ล็กๆไง
เชอรี่องุ่น
Oh yeah.
อะโวคาโดลูกปาล์ม แตงไทยมาเดือ ไม่เบื่อเลยชอบทุกอย่าง
เอาเลย ไม่ได้ชอบอะไรพิเศษเพราะว่าทุกลูกน่ารักน่ากินเหมือนฉันแค่เลือกกล้วยน้ำว้าจากผลไม้ทุกลูก เฮ้ยเย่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 
มาเต้นผลไม้กัน
เธอเต้นท่ากล้วยนะ ลูกพีชน่ากินน่ากินเหมือนกับลิ้นจี่และพลัม มะม่วงกีวีอยู่ข้างในท้องในท้องทอง
ส้มเขียวหวานมะพร้าวอ่อนส้มเช้งมะเขือเทศทำให้ชีวิตดีเพื่อเจ้าหัวมันฝรั่งจิ๋ว
ไม่ได้ชอบอะไรพิเศษ
เพราะว่าทุกลูกน่ารักน่ากิน
เหมือนฉันแค่เลือกกล้วยน้ำว้า
จากผลไม้ทุกลูก
อยากกินองุ่น
โอ้รอแป๊บนะจ๊ะ
เฮ้ยยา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  เชอรี่
อาริบาอาริบา
ผลไม้กินแล้วดีใช่เลยและรสชาติยังอร่อยจริงๆเราเรียกมันขนมธรรมชาติแต่ก็มีประโยชน์กับเธอ ไม่ได้ชอบอะไรพิเศษเพราะว่าทุกลูกน่ารักน่ากินเหมือนฉันแค่เลือกกล้วยน้ำว้าจากผลไม้ทุกลูก ไม่ได้ชอบอะไรพิเศษเพราะว่าทุกลูกน่ารักน่ากินเหมือนฉันแค่เลือกกล้วยน้ำว้าจากผลไม้ทุกลูก
ฉันเลือกกล้วยน้ำว้า
แตงโม
สับปะรด
แล้วถ้าเป็นฝรั่งล่ะ ผลไม้นี้เยี่ยมจริงๆน่ากิน อร่อย
ไปที่ฟาร์มกันดูซิมื้อเย็นนี้จะกินอะไร
เย้ ไปกันหิวจังเลยไปเถอะไปหาผักกัน
มีสีเขียวและเหลืองบางทีสีแดงสีม่วงและ
น้ำตาล
สีส้มบางก็มี มีพริกสดที่เผ็ดเผ็ดไม่มากก็น้อย ผักมีคุณค่า น่าลองนะ
เฮ้ยดูนั่นทุกคน
ใครอะ
นี่คือคุณถั่วเขียวเองทักทายพักคณะ
สวัสดีค่ะนะ
สวัสดี ส่วนนี้ก็หัวไชเท้าจิ๋วอยู่ในสวนผักของฉัน
โอ้สวัสดี มีพริกหยวกสดสีเขียวกรอบๆมาเขือสีม่วงทั้งตัว
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
ส่วนนี้มะเขือเทศสีแดงโต๊ด ฮะมะเขือเทศเหรอ
นั่นผลละไม้
มีสีเขียวและเหลืองบางทีสีแดงสีม่วงและ
น้ำตาล
สีส้มบางก็มี มีพริกสดที่เผ็ดเผ็ดไม่มากก็น้อย ผักมีคุณค่า น่าลองนะ
น่าลอง จ้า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 
เราคือถั่วตัวติดกันเราเท่เหมือนแตงกวาแค่มันฝรั่งไม่เอาหรอก
ย่าใช่เลย ย่าแจ๋ว
เราคือถั่วคึกคักเรื่องปลูกผักเรื่องง่ายแต่มะเขือเทศเราไม่เอา ก็นั่นผลไม้
โถ่เอ้ยหนูซื่อบื้อ
ฉันคือฟักทองลูกกลมโตโตฉันทำพายอร่อยได้
ไข่ฟักทอง
ของชอบเลย
ฉันเป็นหัวหอมใหญ่ ไม่ตั้งใจทำเธอร้องไห้
หัวฉันเป็นหัวแครอทและนี่ก็หัวกะหล่ำ
สวัสดี ฉันคือข้าวโพดเหลืองในสั่งกินคู่ขนมปัง อร่อย
มีสีเขียวและเหลืองบางทีสีแดงสีม่วงและน้ำตาลสีส้มบางก็มี มีพริกสดที่เผ็ดเผ็ดไม่มากก็น้อย ผักมีคุณค่า น่าลองนะ ผักมีคุณค่า น่าลองนะ
น่าลอง เอ้าฉันซุ่มซ่ามจัง
มาล้างมือกันจ้า
ต้องล้างเหรอคะ
ฉันต้องกำจัดเชื้อโรคไงล่ะ
เชื้อโรคตัวร้ายเหรอ
ใช่แบบนั้น
มาล้างมือกันให้สะอาด
โอเค
ให้สะอาดให้สะอาด
โอเค
ล้างเหมือนเครื่องทำความสะอาดให้โฮให้โฮให้โฮ
กระดุกกระดิกแล้วไปกันได้แล้วไปกันได้แล้วไปกันได้แล้วไปหาน้ำและสบู่มาเร็วให้โฮให้โฮให้โฮ
มาเร็วล้างมือกัน
อันนี้จ้าเราไปกันที่สวนไปเล่นทรายมาเล่นทรายมาเล่นทรายมาเราต้องล้างมือกันสินะให้โฮให้โฮให้โฮกระดุกกระดิกไปกันได้แล้วไปกันได้แล้วไปกันได้แล้วไปหาน้ำและสบู่มาเร็วให้โฮให้โฮให้โฮฟองก็เยอะนะ
สบู่หน่อย
ฉันไปที่โถส้วมมาเพื่อจะอึเพื่อจะอึเพื่อจะอึมาฆ่าเชื้อโรคกัน
ชิวชิวชิวไฮโฮไฮโฮ
ให้โห
เด็กดี
กระดูกกระดิกและไปกันได้แล้วไปกันได้แล้วไปกันได้แล้วไปหาน้ำและสบู่มาเร็วให้โฮให้โฮให้โฮ
ทำอะไรเนี่ย
เออเออ
ฉันทำสิเลอะชุดใหม่ของฉันชุดสีขาวชุดสีขาวฉันต้องทำความสะอาดให้ว้าวให้โฮให้โฮให้โฮ
กระดูกกระดิกไปกันได้แล้วไปกันได้แล้วไปกันได้แล้วไปหาน้ำและสบู่มาเร็วให้โฮให้โฮให้โฮ
เห็นไหม เธอต้องกำจัดเชื้อโรคนะไม่งั้นเธอจะป่วยนะแล้วก็เธอจะทำให้คนอื่นป่วยไปด้วยนะ
โอเคก็ด้วยเหรอ
มาล้างมือกันให้สะอาด
ให้สะอาดให้สะอาดเป็นเหมือนเครื่องทำความสะอาดให้โฮให้โฮให้โฮ ว้าวนี่เธอลองมองพวกนี้ดูสิ
เธอเป็นเครื่องทำความสะอาด <laughs> คืออะไรกันเหรอ
ก็หนูไงคะ และหนูและหนูและหนู
หนูสะอาด